สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการทำวุ้นกะทิหอมๆ อร่อยๆ นุ่มละมุนลิ้น เอาไว้กินเย็นๆตอนหน้าร้อน หรือจะเอาไว้ทำขายก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากให้สาธิตวิธีการทำวุ้นกะทิ โดยการใช้กะทิกล่องขนาด หนึ่งพัน มิลนะคะ ส่วนวิธีการทำนั้นก็ทำไม่ยากนะคะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีกะทิกล่องขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ผงวุ้นตรานางกวัก หนึ่งซอง แต่ใช้ไม่หมดในครั้งเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ใช้ในคราวถัดไป แล้วก็มีน้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร เริ่มต้นด้วยการเทกะทิกล่องลงในหม้อที่เตรียมไว้ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าที่เตรียมไว้ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ลงไปผสม จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายขาว ห้าร้อย กรัม ตามด้วยผงวุ้น สอง ช้อน ช้อนที่ใช้ตวงผงวุ้นเป็นช้อนขนาด สิบห้า กรัม สอง ช้อนก็เท่ากับ สามสิบ กรัม ตามด้วยเกลือ ห้า ช้อน ช้อนที่ใช้ตวงเกลือก็คือช้อนขนาด ห้ากรัม ใส่ลงไป ห้า ช้อนก็เท่ากับ ยี่สิบห้า กรัม จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็พักวุ้นทิ้งไว้นะคะ ขณะที่พักวุ้นทิ้งไว้เราก็ไปจัดเรียงถ้วยหรือพิมพ์ที่จะเทวุ้นใส่ จะใช้เป็นถ้วยแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปดอกไม้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ หลังจากที่จัดเรียงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำหม้อไปตั้งไฟ แล้วก็กวนวุ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าหม้อจะเดือด ก่อนที่จะนำหม้อมาตั้งไฟทุกครั้งนะคะ เราต้องคนหม้อขึ้นก่อนทุกครั้งค่ะ เพราะในขณะที่เราพักหม้อทิ้งไว้ วุ้นจะตกตะกอนที่ก้นหม้อค่ะ เวลานำไปตั้งไฟก็จะทำให้วุ้นมีกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ พอหม้อเดือดแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำวุ้นที่กวนสุกแล้วเทลงในถ้วยหรือพิมพ์ที่เตรียมไว้ในขณะที่วุ้นยังร้อนอยู่ การเทวุ้นในขณะที่วุ้นยังร้อนอยู่ จะทำให้วุ้นแยกตัวเป็นสองชั้น จะเป็นชั้นกะทิและชั้นสีใสนะคะ ถ้าหากว่าเราปล่อยวุ้นทิ้งไว้ให้อุ่นๆ เวลาเทวุ้นก็จะเป็นสีขาวสีเดียวเลยนะคะ จะไม่แยกชั้นกัน ถ้าเราใส่ผงวุ้นเยอะ วุ้นก็จะเซ็ตตัวเร็ว แต่ถ้าเราใส่ผงวุ้นน้อย วุ้นก็จะเซ็ตตัวช้า ใช้เวลาในการเซ็ตตัวนานขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำ หรือของเหลวที่ผสมลงไปด้วยนะคะ ให้ท่านผู้ชมจำหลักการหรือว่าทฤษฎีนี้ไว้เลยนะคะ ในขณะที่เราทำวุ้นโดยการใช้ปริมาณน้ำหรือของเหลวหรือกะทิในปริมาณที่เท่ากัน ถ้าเราใส่วุ้นเยอะเกินไป วุ้นก็จะเซ็ตตัวเร็ว แต่วุ้นที่เราทำออกมาได้ก็จะแข็ง แต่ถ้าเราใส่วุ้นน้อยเกินไปนะคะ ผงวุ้นก็จะเซ็ตตัวช้า แต่ว่าทำออกมาก็จะมีความนุ่มนิ่ม เวลาที่เทวุ้นนะคะ แนะนำให้เทจนเต็มขอบพิมพ์ซิลิโคนเลยนะคะ เวลาวุ้นเซ็ตตัวแล้วเราแกะออกมา วุ้นก็จะมีความหนาพอดีไม่บางเกินไป วุ้นที่ทำออกมาได้ก็จะมีความสวยงามค่ะ หลังจากที่เทวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พักวุ้นทิ้งไว้ ให้วุ้นเย็นและเซ็ตตัว โดยไม่ต้องเข้าตู้เย็น ปล่อยให้วุ้นเย็นเองตามธรรมชาติ หรือจะใช้พัดลมช่วยเป่าเพื่อคลายความร้อนด้วยก็ได้นะคะ หลังจากที่วุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปบรรจุใส่กล่อง แล้วถึงจะนำไปเก็บในตู้เย็นอีกทีค่ะ และนี่ก็คือวุ้นที่ทำออกมานะคะ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ มีกลิ่นหอมของกะทิด้วยนะคะ สำหรับวิธีการแพ็คก็แพ็คไม่ยากนะคะ ก็แค่นำวุ้นมาใส่กล่อง กล่องละสองชิ้น หรือจะทำเป็นกล่องละสี่ชิ้น หรือท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะหาบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามกว่าในคลิปก็ได้นะคะ บางครั้งอาจจะใส่เป็นห้าชิ้นหกชิ้นก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ หรือจะเอาไว้เอาไปทำบุญตอนเช้า หรือทำไปฝากญาติฝากเพื่อนที่ทำงานก็ได้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่นุ่มละมุนลิ้นกำลังดีนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากได้วุ้นที่แข็งกว่าในคลิปนี้ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ เราก็แค่ทำสูตรเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่าง เราเติมแค่ผงวุ้นเพิ่มเข้าไปอีกแค่ครึ่งช้อนชาหรืออีกประมาณหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเติมเยอะกว่านี้ ถ้าเติมเยอะกว่านี้ก็จะทำให้วุ้นที่ทำออกมาได้ มีเนื้อที่แข็งเวลารับประทานแล้วก็จะไม่อร่อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวิธีการทำวุ้นกะทิของเราในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่สนใจอยากจะพาลูกๆหลานๆทดลองทำเป็นกิจกรรมยามว่างก็ดีนะคะจะทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะลองใช้สูตรนี้ไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนฝากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคนบ้านนอกสตูดิโอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ